วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกวัดในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 จัดทำภาพจิตรกรรมฝาผนัง พระราชกรณียกิจที่พระระเบียงของวัด บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจนานับประการที่ทรงปฏิบัติต่อพระสงฆ์นิกรและแผ่นดินไทยตลอด 70 ปีที่ทรงครองราชย์โดยตามแผนแล้วนะครับจะเสร็จในเดือนตุลาคมปีหน้า และเปิดให้ประชาชนเข้าชมอย่างเป็นทางการครับ ติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณอรวรรณเผือกไทยสงฆ์ครับ
จิตรกรผู้เชี่ยวชาญค่อยๆบรรจงวาดภาพพระกรณียกิจและการทรงงานนานับประการของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรลงบนผนังพระระเบียงวัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกอย่างตั้งใจ เพื่อให้ออกมาสมบูรณ์และสมพระเกียรติที่สุด ล่าสุดภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังมีความคืบหน้าไปมากอยู่ในช่วงลงสีและเก็บรายละเอียดหลังจากเปิดตัวโครงการและภาพร่างต้นแบบไปเมื่อ 13 ตุลาคมปีที่แล้ว ภาพเขียนครั้งนี้มีทั้งหมด 65 ตอน บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชประวัติ โครงการพระราชดำริ พระราชกรณียกิจ และปรัชญาการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตลอดระยะเวลา 70 ปีที่ทรงครองราชย์ซึ่งเป็นภาพเขียนแนวศิลปะร่วมสมัยด้วยการวาดภาพออกมาเสมือนจริงมากที่สุด
วันข้างหน้าคนทั้งหลาย คนคำว่าคนทั้งหลายไม่ว่าชาวไทยต่างประเทศ ก็จะมาดูได้ว่า เหตุการณ์ที่ผ่านมา พระองค์ไทยทำอะไรฝากเอาไว้ เรานึกถึงพระองค์ท่านก็มาชมภาพที่ระเบียงภาพพระระเบียงที่ตรงนี้ ก็ทำน้อมไปถึงว่า ทรงงานอย่างไร เหตุการณ์จริง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงทั้งสิ้น ว่าเกิดจากภาพถ่ายขนาดที่ทรงงานตามสถานที่ต่างๆแล้วเอาภาพถ่ายนั้นมาคัดลอก ขยายแบบขยาย ในเรื่องของความเป็นมา ก็เน้นว่าเป็นเรื่องจริงที่พระองค์เคยทรงงานมาทั้งสิ้น
พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมทำบุญอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่ 9 ต่างสะท้อนว่าหากจิตรกรรมฝาผนังวัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกแล้วเสร็จจะเป็นเสมือนศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาการทรงงานเพื่อให้พสกนิกรได้น้อมนำแนวคิดมาปฏิบัติตามรอยของพระองค์
ไม่เคยลืมเนาะเพราะว่าเราก็ตั้งแต่เด็กมาเราก็เห็นแต่ท่านอยู่ตลอด แล้วก็ความดีของท่านน่ะ เกินที่จะบรรยาย เพราะท่านเป็นของที่รักของทุกคนของปวงชนทุกคนเกิดว่ามีตรงนี้ก็น่าจะดีเนาะมันก็จะมีคนหมุนเวียนเข้ามาได้มากราบอะได้มาเห็นของจริง แล้วก็ได้เห็นพระราชกรณียกิจที่ท่านทำอะ
โครงการภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังวัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกคาดว่าจะแล้วเสร็จและเปิดให้ประชาชนได้ชมภายใน 13 ตุลาคม 2564 ซึ่งจะกลายเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ที่บันทึกเรื่องราวสำคัญและถ่ายทอดความยิ่งใหญ่แต่เรียบง่ายของในหลวงรัชกาลที่ 9 สู่คนรุ่นหลังสืบต่อไป อรวรรณ เผือกไทยสงฆ์ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน